ขณะที่ตลาดน้ำคลองแหแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตของนักท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ตลาดน้ำคลองแหก็กลับมาเปิดแล้วอย่างยิ่งใหญ่นะคะ โดยปีนี้เนี่ยก็กลับมาเปิดภายใต้ของโฉมใหม่ที่มีการผสมผสานกับตลาดโบราณ เชิงวัฒนธรรมภาคใต้นะคะ เพื่อจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ด้วยค่ะ โดยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ทางด้านของนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็เดินทางมาเป็นประธาน ในการเปิดตลาดน้ำคลองแหค่ะ ภายใต้ชื่อ เปิดเมืองค้องโบราณสู่ตำนานโคกหลังนกคุ้มที่บริเวณตลาดน้ำคลองแหในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ โดยทางด้านของคุณนิพนธ์บุญญามณีนะคะ ได้กล่าวบนเวทีค่ะว่าต้องขอบคุณนะคะที่ทางเทศบาลเมืองคลองแหให้ความสำคัญในเรื่องของคุณภาพชีวิต พี่น้องประชาชนรวมถึงการส่งเสริมการท่องเที่ยว ซึ่งได้แสดงให้เห็นถึงเจตนารมณ์อันดีที่จะร่วมกันสนับสนุนผู้ประกอบการ ให้มีการเพิ่มช่องทางในการสร้างงานและก็สร้างอาชีพ เพื่อเป็นการกระตุ้นและก็สร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจฐานราก อีกทั้งตลาดน้ำคลองแหถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญอันดับต้นนะคะของพื้นที่จังหวัดสงขลา ที่ผ่านมาในแต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยต่างชาติเข้ามาเป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งจะช่วยสร้างรายได้กับผู้ประกอบการปีละหลายล้านบาท แต่ว่าในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานะคะ ก็เจอเรื่องของวิกฤตทำให้มีความจำเป็นต้องปิดตลาดน้ำลงชั่วคราว แต่ว่าล่าสุดนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ได้มีการปรับโฉมตลาดใหม่ และก็กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ สำหรับตลาดน้ำคลองแหเป็นตลาดน้ำเชิงวัฒนธรรมแห่งแรกของภาคใต้ค่ะ เป็นตลาดน้ำที่มีลักษณะ เป็นตลาดที่ผสมผสานระหว่างตลาดน้ำจำหน่ายสินค้าในเรือและก็ตลาดโบราณ จำหน่ายสินค้าทางบก ซึ่งก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านำอาหารพื้นบ้านทั้งข้าวหวานที่ผลิตในท้องถิ่น รวมถึงผลผลิตทางการเกษตรมาจำหน่ายโดยเปิดทุกวันศุกร์เสาร์และก็อาทิตย์ ซึ่งการเปิดตลาดในครั้งแรกนะคะ ก็มีพี่น้องประชาชนและก็พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเข้านำเรือนะคะ แล้วก็สินค้ามาจำหน่ายกันอย่างคึกคัก ถึงแม้ว่าจะไม่มากเท่ากับช่วงที่ก่อนจะมีสถานการณ์โควิดนะคะ แต่หลายคนก็บอกว่าคาดการณ์ว่าหลังจากนี้นะคะ ก็จะมีเรือของบรรดาพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยกลับมาเปิดให้บริการและก็จำหน่ายสินค้ากับนักท่องเที่ยวเนี่ยมีจำนวนที่เพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้นะคะ ตลาดน้ำก็มีการปรับรูปแบบตลาดน้ำโฉมใหม่ จัดให้มีจุดเช็คอินคู่เมืองคลองแหไม่น้อยกว่า เก้า จุด เช่นจุดนกคุ้ม ค้อง ไหเงินไหทอง เรือสำเภา บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์จำลอง ซึ่งทั้งหมดมีที่มาจากตำนานโคกหลังนกคุ้มที่ตั้งเด่นตระการตาบริเวณทางเข้า และก็ภายในตลาดน้ำคลองแหนะคะ รวมถึงการปรับโฉมของตลาด แล้วก็มีการจัดตั้งศาลาประวัติศาสตร์สำหรับการจัดแสดงข้าวของโบราณของตำนานคลองแห รวมถึงการตกแต่งตลาดให้สวยงามนะคะ พร้อมต้อนรับพี่น้องประชาชน แล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ไปชมตลาดน้ำคลองแหโฉมใหม่ไปกันได้เลยค่ะ ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะคะ ที่กลับมาเปิดให้บริการแล้วสำหรับการเปิดจำหน่ายสินค้าอาหารคาวหวานนะคะ รวมถึงสินค้าวัฒนธรรม และก็สิ่งที่มีค่าในท้องถิ่นบ้านเราค่ะ